สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยใน แฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับพี่โด่งอาจารย์โด่งสุดแท้แต่ท่านจะเรียกนะครับ คอนเทนต์ในวันนี้คือ อาชีพอะไรเอ่ยที่คน ประสบความสำเร็จมากที่สุด และ ล้มเหลวมากที่สุด ผมว่าคำตอบ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามผมมาคงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า ผมเนี่ย อาชีพเป็นตัวแทนประกันชีวิตนั่นเอง นะครับ จากวลีเมื่อกี้นี้นะครับที่ผมพูดไปในคอนเทนต์นี้นะครับ จากที่ผมอยู่อาชีพนี้ผมว่าอาชีพนี้แหละครับเป็นอาชีพที่คนประสบความสำเร็จมากที่สุด และคนที่ ไม่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ผมไม่อยากจะบอกคำว่าล้มเหลวนะครับเพราะว่าอาชีพแต่ละอาชีพนั้นมันก็เหมาะกับใครบางคน แล้วก็ไม่เหมาะกับใครบางคนนะครับ ซึ่งการที่ใครบางคนหรือใครหลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาล้มเหลวในอาชีพนี้หรือเขาไม่ดีในอาชีพนี้นะครับเพียงแต่ เขาอาจจะไม่เหมาะกับบุคลิก character ของเขา ในงานนี้นะครับส่วนคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ก็มีมากมายเหลือเกิน นะครับมากมายเหลือเกินอย่างบริษัทผมเนี่ยนะก็เป็นพันคนอ่ะคุณคิดว่าน้อยไหมครับ นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้เป็นพันคนนะครับ แต่แน่นอนครับเราเอาความจริงมาพูดกันนะครับในทุกๆบริษัท หรือในทุกๆองค์กรเขามีการวิจัยมา ในเรื่องของกฎ 20-80 เคยได้ยินไหมครับผมว่าถ้าคนเป็นนักวิชาการหรือมีการศึกษาดีๆนะครับ ไม่ต้องดีมากเอาว่าเรียนหนังสือมาในระดับเอาว่าเฉลี่ยปริญญาตรีแล้วกันนะครับ หรือแม้จะเป็นข้าราชการในระดับหนึ่งคงจะได้ยินคำว่ากฎ 20-80 กฎ 20-80 ก็หมายความว่า ในองค์กรหนึ่งแล้วกันเนาะในบริษัทบริษัทหนึ่ง นะครับจะมีคนที่ประสบความสำเร็จ หรือพูดง่ายๆทำยอดขายให้กับบริษัท ประมาณ 20% ของพนักงานทั้งหมด ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะมี 80% ที่ ธรรมดาธรรมดาหรือไม่ประสบความสำเร็จในองค์กรนั้น หรือถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็จะมีคนที่ประสบความสำเร็จประมาณ 20% ที่ ประสบความสำเร็จไม่มากหรือประสบความสำเร็จลุ่มดอนหรือไม่ประสบความสำเร็จเลยประมาณถึง 80% หรือถ้ายิ่งพูดไปอีกมุมมองหนึ่งก็คือคน 20% นะครับจะทำยอดขาย นะครับมากกว่าคน 80% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ผมเชื่อว่าองค์กรที่ผมอยู่หรือองค์กรหลายๆองค์กรหรือหลายๆบริษัทที่เกี่ยวกับประกันชีวิตก็จะมีเป็นสถิติแบบนี้ครับจะมีคนที่ 20% ประสบความสำเร็จ และใน100คนนะครับที่ 20 ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีประมาณ 3-5% เท่านั้นที่เป็นระดับครีมของบริษัทนั่นเองนะครับ ไม่เว้นแม้แต่องค์กรผมนะครับทีนี้ว่ามันอยู่ที่ว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยจะ ไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ บีบเข้ามาให้แคบลงก็คือพูดง่ายๆธุรกิจตัวแทนประกันชีวิตนั้นทุกคนก็เริ่มต้นเหมือนกัน เมื่อคุณเข้ามาก้าวแรกเข้ามาสู่ธุรกิจนี้อันดับแรกอันดับหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะฮะ เป็น top sales มาจากที่ไหนนะขายเก่งมาจากที่ไหนนะครับหรือคุณจะมีตำแหน่งในองค์กรก่อนหน้านั้นมา ยิ่งใหญ่แค่ไหนหรืออาจจะเป็น นายตำรวจนายพล หรือจะเป็นแพทย์อะไรก็ตามนะทุกอาชีพนะครับถ้ามาเริ่มต้นอาชีพนี้ต้องนับหนึ่งเหมือนกันคือ เป็นตัวแทนประกันชีวิต ต้องเรียน basic พื้นฐานเหมือนกันหมด หลังจากเรียนเสร็จแล้วนะครับก็ออกไปทำการเสนอขายให้กับลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นการวัดผล ถึง ความ เก่งกาจสามารถหรือความสามารถในการที่จะไปนำเสนอขายให้กับลูกค้าและประสบความสำเร็จนั่นเอง นะครับ อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะครับถ้าถามมุมของผมที่อายุงานมากกว่า 20 ปีนะครับผมมองว่ามันเป็นอาชีพที่ ก็อย่างที่บอกนะฮะเป็นอาชีพที่คน ไม่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแต่มันเป็นอาชีพที่ให้โอกาสคนมากที่สุด จุดสำคัญของ Peak Point ก็คือ มันมีหลายสาเหตุแต่สาเหตุสำคัญที่สุดก็คือมันเป็นอาชีพที่เสมือนหนึ่งไม่ต้องลงทุน โปรดฟังอีกครั้งนะครับเสมือนหนึ่งไม่ต้องลงทุนไม่มีอะไรที่ไม่ต้องลงทุนในทุกอาชีพแต่มันเป็นอาชีพที่ เสมือนว่าไม่ต้องลงทุนก็คือ คุณใช้ความทุ่มเทหรือความสามารถส่วนตัว บวกกับเวลาที่คุณให้กับเขา นะครับมัน จะเท่ากับรายได้ นะครับคุณใช้ความทุ่มเทความสามารถส่วนตัวบวกกับเวลาแล้วออกไปนำเสนอขาย สิ่งที่ดีๆเหล่านั้นให้กับลูกค้า หน้าที่ของคุณคือเสนอขายหน้าที่ของลูกค้าคือตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับมันก็จะเท่ากับรายได้ นั่นเองนะครับส่วนมันจะยากจะง่ายนั้นมันไม่มีอะไรวัดหรอกครับแต่ถ้าถามผมนะผมก็จะไม่พูดแบบเอาใจนะครับก็คือมันยาก ตรงดีไหมเนี่ยนะมันยากแต่มันเป็นความยากที่เป็นไปได้ และเป็นไปได้ค่อนข้างมากด้วย นะครับแล้วถามต่อว่าทำไมมันถึงเป็นไปได้แล้วครับพี่โด่งอาจารย์โด่ง ก็เพราะว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกเนี่ย จะมีความรัก ความเมตตาและความรับผิดชอบ นะมนุษย์ที่มีความรักความเมตตาความรับผิดชอบและมีเหตุผลนะครับ 99.99% ทำประกันทุกคน รอบตัวคุณ เจอใครบ้างไหมครับที่มีความรัก มีไหมครับ มีความเมตตามีไหมครับมีความรับผิดชอบมีไหมครับและมีเหตุผลมีไหมครับ ถ้ามีคุณทำอาชีพนี้ได้ นะครับจะมากจะน้อยผมไม่รู้แต่ถ้ามีมากคุณยิ่งประสบความสำเร็จมาก นะครับแล้วถามต่อว่าไอ้สี่ไอ้ความรักความเมตตาความมีเหตุผลและ ความมีเหตุผลความรับผิดชอบเมื่อกี้นี่พูดแล้วลิ้นพัน นะครับมันก็คือมนุษย์ทุกคนมันไปจบที่สาเหตุต่างๆเลยมันจบที่มนุษย์ทุกคนต้องเจ็บป่วยและต้องตายนั่นเอง และนี่คือคำตอบถึงความรักความเมตตาความเหตุผลความรับผิดชอบนั่นเอง นะครับมนุษย์ทุกคนนะครับต้องเจ็บป่วยแล้วต้องตาย คำถามก็คือถ้าวันนั้นมาถึงซึ่งมันจะต้องมาถึงอย่างแน่นอน คำถามคือ คุณลูกค้า เตรียมการไว้แล้วหรือยัง เท่านั้นเองครับปัจจัยมันมีอยู่แค่นี้ ถ้ายัง ไม่เตรียมการก็เตรียมซะหน่อยดีไหมครับ ถ้าเตรียมไว้แล้วก็ต้องถามต่อว่าเตรียมไว้ดีแค่ไหน ถ้ามันยังไม่ดีมากพอ เตรียมการไว้หน่อยดีไหมครับ ถูกไหมครับอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันดีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว ก็อาจจะมีคำถามต่อว่าทำให้มันดีขึ้นไปอีกหรือสมบูรณ์แบบกันนี้อีกไหมครับ แต่ถ้ามันมีมากมายจนล้นฟ้าก็ไม่ทำไม่ทำก็ไม่เป็นไร ไม่ทำใช่ไหมครับดีครับไม่ทำเราก็เป็นเพื่อนกันดีไหมครับโอกาสหน้า ถ้าคิดจะทำคิดถึงพี่โด่งได้ไหมครับ มีตรงไหนเสียหายครับ มันก็จะเกี่ยวข้องกับการที่คุณไปพูดอย่างนี้ให้กับ ว่าที่ลูกค้าของคุณนะครับ เขาก็จะมีหน้าที่ตัดสินใจว่าทำหรือไม่ทำหน้าที่ของคุณคือนำเสนอขายเท่านั้นเอง นะครับมันมีอะไรยากไปกว่านนี้ไหมครับนะครับอันนี้ผมก็หวังว่ามันจะ ให้ไอเดียบรรเจิดกับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่า มันสามารถที่จะให้โอกาส กับ ตัวแทนหรือว่าที่ตัวแทนทุกคนที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีเหล่านี้และเมื่อลูกค้าตัดสินใจ ทำ มันก็จะเกิดเบี้ยประกันเกิดขึ้น และเบี้ยประกันเหล่านี้จะถูกส่งให้กับบริษัทต้นสังกัดของคุณ และเมื่อบริษัทต้นสังกัดของคุณอนุมัติ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือค่าคอมมิชชั่นหรือค่าบำเหน็จในเดือนถัดไปอย่างที่ผมเล่าไว้ก่อนนั้นเดี๋ยวจะแปะไว้กับแถวนี้แล้วกันนะครับ ว่าอาชีพนี้ มันดียังไงอะไรยังไงหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับผมไม่อยากพูดเยอะนะครับหวังว่าท่านจะได้ไอเดียคร่าวๆหากท่านสนใจนะครับที่จะเป็นตัวแทนประกันชีวิต ก็ท่านก็สามารถติดต่อให้กับคนที่คุณรู้จักหรือตัวแทนที่คุณรู้จักอยู่แต่หากคิดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้จะไปไหนก็ลองโทรมาปรึกษากับผม เผื่อจะมีทางออกกันนะครับแต่ก็บอกไว้ก่อนว่าก็ไม่ได้ว่าทุกคนที่จะได้ทำงานร่วมงานกับผม แต่น้อยอย่างน้อยๆเนี่ย นะครับร่วม200คลิปแล้วที่ผมให้ความรู้มามันคงจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้าง ไม่คลิปใดก็คลิปหนึ่ง ไม่มากไม่น้อยเกินไป แต่มันน่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะให้ดีเม้นหน่อยนะครับผมจะได้รู้ว่าท่านเนี่ยได้ฟังผม โอเคนะครับสวัสดีครับ